สาวหงก็สิพาไปเบิ่งเห็ดเนาะ เพราะว่าน้าบ่าวกับน้าสาวเพิ่นไปหาเห็ด เห็ดบด เห็ดขอน ตอนนี้กำลังเฮ็ดถุงเรียบร้อยแล้วเนาะ เพิ่นเฮ็ดถุงเรียบร้อยแล้วก็สิเตรียมเอาไปขาย อันนี้แม่นเห็ดอ่อน เห็ดอ่อนซุปได้ แกงเนาะ เห็ดอ่อนนี่ก็ได้อยู่ประมาณแปดถุงเนาะ แล้วก็มีเห็ดแก่นำ ตอนนี้เพิ่นกะ น้าสาวของสาวหงก็เฮ็ดถุงเรียบร้อย ตอนนี้เป็นเห็ดแก่ เห็ดแก่สำหรับซุป ซุปแซ่บเนาะ อันนี้กำลังกำผึกกำผึกเลย เห็ดแก่นี่ก็ได้ 10 ปลายถุงเนาะ แต่ว่าตอนนี้เฮ็ดถุง เฮ็ดสองหม่องเนาะ อีกหม่องหนึ่งเป็นของน้องชายเนาะ ของน้องชายก็ประมาณ 10 ถุง อันนี้เป็นของน้าบ่าวกับของน้าสาว เห็ดแห้งแล้วก็เห็ดอ่อนเนาะ เห็ดกระด้าง เพิ่นสิเอาไปขายถุงละ เห็ดกระด้างนี่ถุงละ 20 บาท ส่วนเห็ดอ่อนนี่ถุงละ 40 บาทเนาะ เห็ดอ่อน เห็ดสำหรับแกงได้ เห็ดนี่ เห็ดแกงได้นี่แม่นถุงละ 40 บาท สามถุง 100 เนาะ เพราะว่าຫຼຸดให้ สามถุง 100 เห็ดกระด้างนี่ถุงละ 20 บาทเนาะ ตอนนี้กำลังเตรียมสิไปขาย กำลังเฮ็ดถุงแล้ว น้องไพของสาวหงสิไปขายเนาะ กำลังสิเก็บเข้าถุง น้องไพสาวหงสิไปขายเนาะ สาวหงเก็บเตรียมเข้ากระต่าให้ นี่มันเห็ดแห้ง
เอาเห็ดอ่อนเห็ดแก่ใส่ก่อนสิ เอาเห็ดแก่ได้ใส่ก่อน เห็ดอ่อนใส่นำหลัง
อีนางบ่ได้ไห้
นี่บ่
บ่ได้ไอบ่
เอาเห็ดแก่ใส่ก่อน เห็ดอ่อนใส่นำหลัง
โอ้ย มึงอย่าเว้าน้ำลายบักห่าแดกห่าพังมึง มันไออยู่บ่
ถุง ใส่แต่เห็ดแห้งก็เต็มกระต่าแล้วเนาะ คือสิได้ถือเอาเนาะบัดนี้ เพราะว่ามันเต็มแล้ว เห็ดแก่เต็มกระต่า ตอนนี้ก็เตรียมสิไปขายแล้วเนาะ ไผสาวหงเนาะ เพิ่นกำลังเตรียมโตสิไปขาย เพิ่นสิเอาไปขายอยู่ในเมืองเนาะ กะแบบว่ากะหมู่บ้านใหญ่ว่าซั่นซะ เพราะว่าเห็ดมันกะหลายถุงเติบเนาะ คันบ่ไปขายอยู่ในบ้านใหญ่ๆ มันกะสิบ่เบิดเนาะ เป็นน้องใภ้ของสาวหงเนาะ เพิ่นไปขายผู้เดียวเนาะ เพราะว่าคนอื่นกะคาเวียกเบิด เพิ่นกะไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ฝากติดตามคลิปต่อไปและกดไลค์กดแชร์ให้สาวหงนำเด้อ